สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาอธิบายนะคะถึงหลักฐานในการขอเงินคืนประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ต้องไปติดต่อที่ไหน หน่วยงานใดนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ สำหรับหลักฐานนะคะในการขอคืนเงินหลักประกัน การใช้ไฟฟ้านะคะก็คือการขอคืนเงินมัดจำมิเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ กรณีประเภทบุคคลนะคะ1เลยนะคะ กรณีติดต่อด้วยตนเองนะคะ จะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะคะ 2. กรณีมอบอำนาจนะคะ จะต้องนำหลักฐานดังต่อไปนี้นะคะ หนังสือมอบอำนาจนะคะ โดยกรอกเอกสารให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ พร้อมพยาน2คนนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและของผู้มอบอำนาจนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้รับมอบอำนาจด้วยนะคะ 3. ใบเสร็จรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะก็ ในกรณีที่ไม่มีนะคะ ต้องทำหนังสือรับรองใบเสร็จรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าสูญหายด้วยนะคะ 4. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ต่อมานะคะเป็นกรณีประเภทนิติบุคคลนะคะ1เลยนะคะ จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจนะคะ กรอกเอกสารให้ครบถ้วนพร้อมพยาน2ท่านเลยนะคะ 2. สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ อายุไม่เกิน1เดือนนะคะ ประทับตานิติบุคคลด้วยทุกฉบับ พร้อมลงลายมือชื่อผู้มีอำนาจลงนามรับรองนะคะ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีอำนาจนะคะ พร้อมลงลายมือชื่อผู้มีอำนาจลงนามรับรองด้วยนะคะ 4. บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของ ผู้รับมอบอำนาจนะคะ 5. ใบเสร็จรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ กรณีไม่มีก็ต้องทำหนังสือรับรองใบเสร็จรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็พิจารณาเงื่อนไขว่าครัวเรือนและโรงงานผู้ประกอบการ SMG ต้องไม่มีภาระหนี้สินกับกฟน.และกฟผ.ด้วยนะคะ หากใครติดค่าไฟฟ้า 3-6 เดือนก็อาจจะไม่ได้รับเงินคืนนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่การไฟฟ้านครหลวง หรือกฟน.นะคะ 1130 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ. 1129 นะคะ แม่บุ๋มก็เอามา บอกเล่าให้แล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่ถามกันนะคะว่าจะไปติดต่อที่ไหน และก็ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็มาแชร์ความรู้ให้แล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ